ปาดหน้าพี่น้อง ดำ การสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคู่สุขวนเด้อสู่ม่องสู่บอน นี่ก็พอกันอีกแล้วพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุเนาะ กับบรรยากาศรอบค่ำกันยังแดดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องวายุก็เฮาครัวคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามีแม่แม่แม่น้องวายุเอ็ดได้ พี่แม่ขัวเฮาพี่น้อง เม
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้น้องเมเฮาขัวพี่น้อง เมนูเมนูพี่เลิฟไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปะเม
ตำข้าวปุ้น
มื้อนี้น้องเมโซซี่มือตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ตำมั่วตำซั่วข้าวปุ้นอ้าวแตงเขาหมดแล้วแม่ให้ตู้เย็นนะ
มีหูได้เหมือนได้เหมือนกัน ไปเบิ่งก่อน ถ้าว่าหมดแล้ว
นี่พี่น้อง เฮาสิตำมั่วตำซั่วข้าวปุ้นสู่พี่น้องกิน มื้อนี้น้องเมโซซี่มือพี่น้อง รสชาติสิเป็นอะไรถ้าซิมนำกันพี่น้อง มีได้ดอกหมดแล้ว ปาดเบิ่งมาพริกค่ะพี่น้อง แม่ครัวคนใหม่ หันมาด้วยไหม
เอาอันนี้เชอก่อน
เอาก็แล้วแต่ตัวผู้ตำแล้วเนาะว่าถามเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงให้ตัวกระปรุงก่อน ครั้งแรกของน้องหมีได้สิแสบมีแสบมีหูพี่น้อง เห็ด
เอาลงชื่อเฮ็ดนะ
นี่เด้นี่ นี่พี่น้องเห็ดถุงละสามบาท ห้าวหาวไม่ได้เห็ดดำเห็ดดำมืดก็บ่
แต่ตัวห้าวตัวดำมันเลยแสบ
ตัวดำเหรอวะ แปลกลงไปพี่น้องเอ้ย น้ำมันมีได้บ่ตัวกะตอนซะแล้วนะ
แล้วมีแซ่บเหรอวะ
ตักใส่ไว้นี่มื้อละมันสิพอเนาะพี่น้องเนาะนับเบิ่งนี่สามสิบจ่องเลย
สั่งมีเป็นให้ดีมันเหม็นจะเสียสั่ง ตักตัวหัวที่ไปหาง
มันสิเข็บ
เนาะ รสชาติจักสิเป็นอะไร มันคือเทศลงไปพี่น้อง จากสวนเฮาเองพี่น้อง เอ้ามันได้โนอยู่มั้ย อืม แล้วก็เทศเขียวแล้วก็มันก็เทศแดงพี่น้องใส่รวมมิตรกันเลย มีมะกอกพร้อมเด้พี่น้องเอ้ย น้องหมีเมทวดีจะตำซั่วข้าวปุ้น แม่อามี ตำซั่วหรือตำมั่ว
มีแซ่บ
มีแสบว่ะพี่น้องเอ้ย แม่ขัวเขาว่ามีแสบได้หมดเลยนะพี่น้องเนาะ เริ่มเอาตอนใส่เลยพี่น้องอุ้ยแขนเจอเลยนะพี่น้องเนาะผลผู้หุบก็ได้
เป็นพี่น้อง
ไปแล้วทางนั้นน้องวายุนะ
เด่นในโทษนะพ่ออะ
ปรุงได้แล้วบ่
แมน
น้องพวกน้องไปหลังเข้าไว้อยู่
เริ่มต่ำแล้วพี่น้องเบิ่งกันใกล้ๆโลด หาวป่านล้าน
ว่าว่า
แต่แต่แสบอยู่ไหม ฮึว่ะ ว่าจะมีได้ความมั่นใจนะพี่น้องเนาะ มั่นใจได้ที่แซ่บๆตัวกับวันนี้ อันนี้ต่ำกับว่าฮึแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องหน้าตา ยังมีโถซ้ำพี่น้อง มักผีก็ยังเป็นตอนอยู่มีเอ่ย ซีมือน้องหมีมือนี้หอมขนาดพี่น้อง หอมหอม ว่ะ
หมุนเบิด
ซีมเทิน
ฮู้และเอิ้นและสิ
พูดนะ พูดตามพามีสีมพี่น้อง เขาใส่ใบผักหอมบัวได้พี่น้องมันจังหอม อาจสิได้ได้กินซ่าแด้ได้พี่น้องเอ้ยแม่ครัวเขานะ ใจเย็นจะได้กินของแซ่บนะพี่น้องเนาะ อยากกินของแซ่บก็ต้องใจเย็นๆ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องเรียบร้อยเซฟหมีมีมันเซฟกระทะเหล็กเลยพี่น้องเซฟหมี
เฮ
ป้าดพี่น้อง หาวจูนพูนพี่น้อง รสชาติ กลมกล่อมบ่เม
ฮู้
พี่น้อง มามาพี่น้องมามา มื้อนี้ได้ห้อง กระแทกปากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหนัวซีมือน้องหมีพี่น้อง มาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง อายุกินเปิ้ลสบายดีป้าลุงก็ลูก
สบายดีป้าลุงนะ
ไว้ไว้ไว้คนเก่ง
สบายดีป้าลุงนะ
อายุคนเก่ง
สบายดีพี่น้อง อยู่ ติดตามปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
อายุกินเปิ้ล
กินข้าวปุ้นมานี่บอกป้าลุงนะพี่
นี่พี่น้องหน้าตา เมนูของเรามื้อนี้ก็คือ โอ้ยน้องอายุกันเนาะ
เอาอีหอยตาไหม
แซ่บๆพี่น้อง
ห้องห้องตาด้วยไป
ของโปรด
นั่นอีร้อยห้องตากินแน่นั่นตา
กินสถานที่เก่าที่เดิมพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่มเติมก็คือตำข้าวปุ้น
นั่นน่ะ
คน
นั่งลงไหมลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงไว้ไว้
นี่มีกระปุ่นกระติดแฮนนี่ ไปปะทองพืชทองไอ้โป้
แล้วดอกไม่มีกินบ่
น้ำกันนี่
นี่ทองบอกนั่นหลายกับกลางเลยคุณ
สีมือน้องหมีเป็นนั่นลูก
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
โอ้ยยังเหนียวซื่อๆ
มือผู้ใดแซ่บคือเก่าฮิวสิล่ะ
กูต่ำกันจนกระจุยอยู่ ไอ้แต่มะเขือเทศ แล้วกูกินกินแล้วก็ปุ้ง
เฮ้ย
สมว่าข้าวปุ้นอันนี้สีฮาวจูนพูน
อืม
เอามาจางเขาสักถ้วยแล้วก็กินคนเดียว
อืม
มาลิงเขาไว้เขาอันป้า
ไอ้แซงได้สะ
จะดิ้นกันเนี่ยจะดิ้นแล้ว
มันที่ก็ใช่
แสง
เอาใกล้ๆพี่น้อง
แสงติดตามมาห้องตามข้าวปุ้น
เป็น เส้นสับได้เนาะ
ไปให้ก็ถ่ายหลงไม่ได้ ต้องไปเฉย อยู่เฮไปเฮ
กินทั้งเฮทั้งไห้พอน้องมาอยู่ในนาเกตเลยพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
กุ้งผักบ้งเขาจะออนสะนี่
หนาแหละ
นี่มันกำลังปุ้งมือบ่
หาเด็ดดูแม่เบ็ด
ออนใช่ นี่ละแสงกันดิแสงมาด้วยแสงมาแสง
อืมเป็นตัวตัว
ตำเลยแซ่บพี่น้อง
แม่น้องมาอยู่ในท่ากินทีหลังพี่น้อง
สิดาเย็นหมดก่อนอยู่พี่น้อง เนาะเดี๋ยวก่อน
ย่านไป ก็เด้อ อยู่ดีๆคนย่านมาก็ดิ คือเมย์ตั้งแต่ว่ามียะตับตำแสบอยู่ค่ะว่ามียะตับ
ปาดาทามก็ว่ามีจักอีได้
อืม
มีแซ่บเพิ่นว่า
แล้วจะมี
มีย่องฮอดสีมือเจ้าของอีนะพี่น้อง
แม่เร็ว
ไอ้แซ่ก็กินตั้งแต่ข้าวตักรอบแล้วแซ่
มันอีก เฮ้ย
ใบบางป้าเนาะ
สบังก็ได้
อันนี้เป็นน้องสายของแม่น้องอายุเองพี่น้อง
กินมานี่
แม่น้องอายุก็ได้เอ้ยน้องซองขดนี่เลยพี่น้อง
แสบที่จะก็ จงให้แสง
น้องหมีนี่เป็นลูกละสาวเนาะ
คงไหนแล่ไอ้ป้อ
จักปีแล้วมิ
ป้าสิบสี่
สิบสี่ปี ป้าสิบสี่ปีแปดสิบแปดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขา ใหญ่ไหวเด้อพี่น้องเขาสูง ไอ้แซงได้สะ สิมา ก็ได้ว่าสิมาปี เห็นห้องเขาปอบหมอเปิ้นละเม
มาซี
น้องหมีนะเฮาห้องหมอซีนะพี่น้องเนาะ ไอ้แซงเด้หมอห้า
เออนั่นเด้
ห่างกันห้องเดียวพี่น้อง
ก็เลิศพี่เลิศนี่บ่นี่
เบิ่งแต่ส่งผมน้องแสบ่าวแซงนะพี่น้อง
เลิศเปิดนี่
ตัวหนังเหลน
เลิศเปิด
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะก็สิโสมได้นิดนึง
แม่เลิศนกนะ ถ้ายิงบ่
กินอยู่อายุ
เลือปืนนะ
อืมทำเนี่ย
เลือไม่ปืนนะไอ้แม่นเลย
เก่งเออเติดละพี่น้อง เนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง มักคลิปเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามเนาะ ช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้องซอยเสียซอยดันให้เด้อพี่น้อง
อืม
ให้เสื้อปอไหมนะ อายุอิ่มแล้ว
แซงกินแล้วนะอายุก็เห็นแล้วนะตาย น่าแซงสูนเข้าปากโอ้ยแสบ
อยู่จะกินนะ
เฮ้ยน้ำลายแตะเด้
น้ำลายแตะบ่พูดนั่งอยู่ค่ะน้ำลายแตะเบิ่งค่ะ
ผักบงกับผักบงอ่อนกินอ่อนยึกยึกอยู่ กินมาแล้วแข็งกระดาษอยู่
พอกินอยู่ผักบุ้งกัน
เออเอาเบิ้งซื่อๆเนี่ยจับแล้วกุ้งมันชัน เออ
เป็นประตูเจย
ซ้อมซ้อมซ้อมมันยุกับคนก็กินอายุนะ
เบิ่งอายุกิน
ซ้อมซ้อมซ้อม
อยู่กินอ่ะ
พี่มากินพี่มามาทำมา
บ้านหลังนี้ก็กระถึกดึกหนองอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานหลายเนาะก็ขอโทษขออภัย สิวุ่นวายได้นิดนึงตัวป่วนท่านหาวก็คือน้องวายุเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วมันเช็ดกระปุ่นนะนะฮะว่าสิเอ็ดโข
น้องน้องดูก่อนเนาะ
เอาแล้วมันสิเอ็ดโข
เหลือแต่ในมะกอกพี่น้องเอ้ยกับผักบุ้ง
นี่มันคือคืนนี้
นั่ง
หน้าไซส์เนาะ
อย่าดื้อเด้อหยุดเด้อ บ้านลุงตีได้ โอ้ยิงปืนโอ้ปูปูปูโอ้ย่านเด้ย่านเด้ โอ้ย
กินไปกินมา
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องพอกันคลิปหน้า
ต่อไปคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
พุ่นนะค่ะนะยังไม่ว่าเพื่อเขาสบายดีนะพี่น้อง
ไปก่อน
เนาะอยู่ดีมีแหงเมื่อสุขุสุคนเนาะก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคนที่ห้ามาเบิ่งมาสม หรือว่าผู้ยังไม่ห้ามาเบิ่งมาสมก็ขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง ฝากได้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อสิมีพลาดคลิปหน้า ของแม่น้องวายุเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เอาว่าเอาปะ